สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบ อาจกล่าวได้ว่าเรื่องราวครานี้ไม่ว่าเจ้าหรืออาณาจักรนภาล่องเรา ต่างก็ได้รับผลประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่คำกล่าวของนี่เฟินนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจในตัวต้วนหลิงเทียน มันเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าด้วยพรสวรรค์และความสามารถของต้วนหลิงเทียนต้วนหลิงเทียนย่อมสามารถโดดเด่นในอาณาจักรพนาคารามได้อย่างแน่นอนและเขาต้องได้รับสิทธิ์ในการไปคัดเลือกที่เมืองหลวงของจักรวรรดิศิลาทิมินกระทั่งสามารถเข้าร่วมประลองแข่งขันกับอัจฉริยะจากอาณาจักรต่างๆที่มารวมตัวกันที่จักรวรรดิศิลาทมินได้อย่างไม่เสียเปรียบเป็นแน่ และเมื่อต้วนหลิงเทียนสามารถแสดงความสามารถวาดฝีไม้ลายมือในจักรวรรดิศิลาทิมินจนได้รับชัยชนะไร้ซึ่งผู้ใดต้านทานได้หล่ะก็ เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนก็จะได้รับสิทธิ์เดินทางไปยังเมืองหลวงของราชอาณาจักรต้านกระทั่งอาจจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมประลองแข่งขันสิบราชวงศ์ เรื่องนี้มันเองก็นึกภาพออกได้เลยว่าอัจฉริยะที่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าประลองครั้งนี้ต้องเป็นตัวตนระดับไหนและมีความสามารถพรสวรรค์มากมายถึงเพียงใด และการประลองแข่งขันสิบราชวงศ์นี้ มันก็เป็นการแข่งขันที่ร่วมเหล่าสุดยอดอัจฉริยะหัวกะทิจากทั้งสิบราชวงศ์อันเป็นเหล่าตัวตนที่อยู่เหนือผู้ใดในราชอาณาจักรทั้งสิ้น การประลองครั้งนี้คงต้องดูเดือดเลือดพล่านเป็นแน่ และหากต้วนหลิงเทียนสามารถสำแดงความสามารถได้น่าตื่นตายามลงไปวาดลวดลายขณะต่อสู้ในการประลองสิบราชวงศ์ครานี้หลักก็เขาเองก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้เข้าร่วมกับขุมกำลังที่น่าเกรงขามของดินแดนรอบนอก คำว่าดินแดนรอบนอกนี้ช่างทรงพลังอำนาจนัก มันสามารถสะกดข่มและสยบราชวงศ์ต่างๆไว้ได้อยู่หมัด จริงสิลุงนี่ว่าแต่การประลองแข่งขันสิบราชวงศ์ครั้งนี้ มันมีข้อจำกัดอะไรบ้างหรือไม่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามขึ้นมาด้วยความสงสัย ย่อมมีผู้ที่จะทำการเข้าร่วมการประลองครานี้ได้ต้องมีอายุไม่เกินสี่สิบปี กล่าวได้ว่าต้องเป็นชายหนุ่มในยุคสมัยนี้ กล่าวได้ว่าขอเพียงผ่านเงื่อนไขครั้งนี้และมีความสามารถคุณสมบัติสูงพอ ล้วนมีโอกาสเข้าร่วมทั้งสิ้นนี่เหวียค่อยๆกล่าวออกมากล่าวได้อีกอย่างว่าตอนนี้ผู้ฝึกยุทธที่สามารถเข้าร่วมการประลองสิบราชวงศ์ได้ ต้องเป็นคนที่ยังมีอายุไม่เกินสามสิบห้าปีเท่านั้น เพราะการประลองแข่งขันนั้นจะเริ่มหลังจากนี้อีกห้าปีหากผู้ใดที่ตอนนี้มีอายุเกินสามสิบห้าปีไปแล้วถึงวันนั้นก็ย่อมไร้สิทธิ์ในการเข้าประลอง คิ้วของต้วนหลิงเทียนขมวดขึ้นมาเล็กน้อยจำกัดอายุไว้แค่สี่สิบปีเช่นนั้นหรือ จริงๆแล้วพวกเราเองก็ไม่เข้าใจ และกำลังสงสัยเรื่องนี้อยู่เช่นกันเทียนน้อยนี่เฟินกล่าวออกมาพร้อมยิ้มบางๆก็ใช่ที่โดยปกติแล้วคนที่ยังมีอายุไม่ถึงสี่สิบปีนั้นยังเรียกได้ว่าเป็นชายหนุ่มอยู่แต่ก็มีหลายคนนักที่มีอายุเกินสี่สิบปีไปแล้วอย่างเช่นท่านอารูเฟิงบิดาเจ้าที่อายุอานามก็ปาไปเกือบจะห้าสิบอยู่แล้ว แต่ทว่าด้วยสุขภาพที่ดีและหน้าตาของเขายังแลดูอ่อนเยาว์เช่นนั้น ข้ามองอย่างไรท่านอารูเฟิงก็ไม่ต่างอันใดจากชายหนุ่มอายุสามสิบสักนิดเลยมิรู้ว่าจะจำแนกผู้เข้แข่งขันกันได้อย่างไร ในขณะที่นี่เฟินกล่าวถึงตรงนี้มันก็หันไปมองนี่เวียช่างต่างจากบิดาของข้ายิ่งนัก บัดซบ เจ้าคิดพ่นคำใดใช่เจ้ากำลังบ่นว่าบิดาหน้าแก่หรือไม่นี่เวียมองไปยังนี่เฟินด้วยสายตาเกรี้ยวกราด เสียงที่กล่าวออกยังเข้มลงอย่างน่ากลัว นี่เฟินหน้าซีดลงไปโดยพลันเมื่อได้ยินเสียงดุร้ายท่านพ่อใจเย็นก่อนเถอะ ข้าล้อเล่นข้าแค่ล้อท่านเล่น พี่ใหญ่นี่เฟินต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือยอมรับอะไรในคำกล่าวของนี่เฟินเพียงแต่อธิบายออกมาเรื่องนี้ข้าเคยอ่านเจอในบันทึกโบราณเล่มหนึ่งดูเหมือนทางดินแดนรอบนอกจะมีวัตถุเลิศล้ำบางประการที่เรียกว่าไข่มุกวัดอายุ สิ่งนี้นับว่ามีความสามารถที่น่าพิศวงและอัศจรรย์นัก ตราบใดที่ผู้ใดถือไข่มุกเม็ดนี้ไว้ในมือตัวไข่มุกจะเริ่มทำปฏิกิริยาตอบสนองต่ออายุผู้ถือและก่อเกิดเส้นสายประหลาดขึ้นมายกตัวอย่างหากให้เด็กแรกเกิดไปถือไข่มุกเม็ดนี้เส้นสายสีแดงฉานจะบังเกิดขึ้นมาหนึ่งเส้นจางๆบ่งบอกว่าอายุเด็กน้อยมีอายุไม่ครบขวบดี ถ้าเป็นเด็กที่อายุครบขวบแล้วเส้นสีแดงจะปรากฏขึ้นชัดเจน ส่วนหากเป็นทารกอายุสองขวบเส้นสีแดงฉานที่ข้าว่าก็จะบังเกิดขึ้นมาสองเส้น หากอายุสิบขวบเส้นสีแดงนั่นก็จะบังเกิดออกมาเรียงเป็นแถบริ้วถึงสิบเส้น หลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีไปและมีเส้นเพิ่มเติมไปเรื่อยๆแตกต่างกันไปตามอายุผู้ที่มาสัมผัส นั่นทำให้สามารถบ่งบอกอายุผู้คนได้ในลักษณะนี้ แน่นอนว่าทั้งหมดที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมานั้น เขาไม่ได้ไปเห็นมาจากบันทึกโบราณตามที่กล่าวสักนิด ที่เขารู้เรื่องราวของไข่มุกวัดอายุไขนี่เป็นเพราะมันถูกบันทึกเอาไว้ในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ไข่มุกวัดอายุไขสามารถระบุอายุผู้คนได้ แน่นอนว่าไข่มุกก็ไม่ได้มีอำนาจไร้จำกัด กล่าวได้ว่าโดยมากแล้วตัวไข่มุกจะอย่างวัดอายุไขของผู้ที่มีอายุไขแปดสิบปีลงมาได้เท่านั้น แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็นับว่ามากเกินพอแล้วที่จะนำมาใช้วัดอายุของเหล่าคนหนุ่มสาวที่มาเข้าร่วมการประลองแข่งขันสิบ ราชวงศ์ ไม่ใช่แค่นี่เฟินแต่ตอนนี้กระทั่งนี่เหวียก็อึ้งกับเรื่องที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวบอก แต่นับว่าความสามารถในการสงบใจของนี่เหวียยังสูงล้ำมิใช่น้อยมันเป็นคนแรกที่ได้สติจากการตะลึงก่อนที่จะค่อยๆระบายลมหายใจออกมามิคิดเลยว่าบนโลกล่าใบนี้กับมีวัตถุมหัศจรรย์เช่นนี้ ทวีปเมคาล่องกว่างใหญ่สุภสุไดสารจะมีวัตถุสิ่งของพิสดารอยู่บ้างก็ไม่นับว่าแปลกประหลาดอะไรหรอกอลุงนี่ แค่ไข่มุกวัดอายุไขข้าว่ายังไม่นับว่าพิสดารอะไรมากนักด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนส่ายหัวออกมาพร้อมยิ้มบางๆก่อนที่จะกล่าวถามออกมาจริงสิท่านลุงนี่ แล้วทูตของ อาณาจักรพนาครามได้กล่าวบอกไว้หรือไม่ว่าอัจฉริยะที่อาณาจักรนภาล่องเลือกส่งไปต้องไปที่ไหนอย่างไรท่านมีข้อมูลส่วนนี้หรือไม่ นี่เวียกระพริบตาครั้งหนึ่งก่อนที่จะกล่าวตอบออกมาเท่าที่ทูตคนนั้นกล่าวไว้ เจ้าต้องไปยังเมืองหลวงของอาณาจักรรณภาล่องให้ทันภายในปีนี้แล้วก็นำหลักฐานว่าเจ้าเป็นคนของอาณาจักรเราไปยื่นแสดง เพื่อเข้าร่วมกับสำนักศึกษาหงส์มังกรผงาดประจำเมืองหลวงของอาณาจักรพนาคาราม และหลังจากนี้อีกสองปีทางอาณาจักรพนาคาราม ก็จะมีการประลองแข่งขันเพื่อเฟ้นหาอัจฉริยะตัวแทนของอาณาจักร เมื่อถึงเวลานั้นผู้ใดที่สามารถแสดงความสามารถเลิศล้ำและแข็งแกร่ง ย่อมได้รับโอกาสในการเดินทางไปคัดตัวที่จักรวรรดิศิลาทิมิน ประชันกับเหล่าอัจฉริยะของอาณาจักรอื่นๆจากอาณาจักรมุ่งหน้าสู่จักรวรรดิแล้วหลังจากจักรวรรดิก็มุ่งหน้าสู่ราชวงศ์หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่การประลองแข่งขันของสิบราชวงศ์แล้ว กล่าวได้ว่าหากผู้ใดสามารถเดินอยู่บนเส้นทางสายนี้ได้จนสุดทางโชคลาภวาสนาและความมั่งคั่งมากมายก็เหมือนกองถวายอยู่ตรงหน้า เมื่อกล่าวจบแล้วนี่เหวี่ยยังเผยท่าทีตื่นเต้นออกมาไม่น้อย เฮ้อ แต่กล่าวไปช่างน่าเสียดายนัก ที่การประลองแข่งขันของสิบราชวงศ์อะไรนี่ดันมาเกิดขึ้นเร็วเกินไป หากยืดเวลาออกไปอีกสักห้าปีเป็นจัดขึ้นหลังจากนี้สักสิบปีล่ะก็ ยามนั้นเทียนน้อยสมควรมีอายุ สามสิบสามถึงสามสิบสี่ และเจ้าในตอนนั้นคงมิใช่คนที่ผู้ใดจะเทียบเทียมได้ ความสามารถและคุณสมบัติของเจ้าต้องสูงล้ำเกินใคร ได้อันดับดีๆในการประลองแข่งขันสิบราชวงศ์ กระทั่งหวังชนะเลิศได้เป็นแน่นี่เฟินถอนหายใจออกมา ถึงแม้ว่ามันจะมั่นใจในตัวต้วนหลิงเทียนมากแต่จะอย่างไรต้วนหลิงเทียนก็นับว่ายังเด็กเกินไป บางทีตอนนี้ต้วนหลิงเทียนอาจมีความสามารถมากพอที่จะผ่านการคัดเลือกของอาณาจักรพนาคารามกระทั่งไปแข่งขันกับเหล่าอัจฉริยะจากอาณาจักรใหญ่ทั้งหลายที่อยู่ในจักรวรรดิศิลาทิมินได้อย่างสูสีจนก้าวผ่านไปถึงเมืองหลวงของราชอาณาจักรต้าน แต่จะอย่างไรการไขว่คว้าคุณสมบัติและสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมการประลองแข่งขันของสิบราชวงศ์ยังเป็นอะไรที่ยากเกินไป มันเองก็ไม่อยากให้ต้วนหลิงเทียนพลาดสิทธิ์นี้แต่เรื่องนี้ก็ช่วยไม่ได้จริงๆมิผิดนี่เหวียเองก็พยักหน้าเป็นเชิงเห็นด้วยกับวาจาของนี่เฝิน มีเพียงต้วนหลิงเทียนที่ไม่ได้เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอะไร เพราะจะอย่างไรการต่อสู้ที่ว่ามันก็ยังเหลือเวลาอีกห้าปี แล้วใครจะมั่นใจจนสามารถบอกออกได้ว่าในเวลาห้าปีจะเกิดอะไรขึ้นมาบ้าง เทียนน้อยเรื่องนี้เจ้ากลับไปแล้วก็รีบบอกกล่าวต่อบิดามารดาของเจ้าเถอะเจ้าอย่าได้พลาดโอกาสครั้งนี้เด็ดขาดหนึ่งปีนี้จักว่านานก็นาน จักว่าสั้นก็สั้น ถึงแม้ว่าเจ้าจะเร่งเดินทางด้วยสัตว์อสูรบินได้ระดับวิญญาณแรกก่อตั้ง แต่มันก็ต้องใช้เวลาถึงครึ่งปี กว่าที่เจ้าจะเดินทางไปถึงเมืองหลวงของอาณาจักรพนาคารามนี่เวียกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มองว่าต้วนหลิงเทียนจะถึงขั้นประสบผลสำเร็จยิ่งใหญ่ แย่งชิงสิทธิ์เข้าร่วมประลองแข่งขันสิบราชวงศ์ด้วยอายุที่น้อยนิดกว่าผู้อื่นเขา แต่อย่างไรก็ตามตัวมันก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าต้วนหลิงเทียนต้องผ่านด่านต้นๆไปได้อย่างโดดเด่นและเหนือกว่าเหล่าอัจฉริยะที่อยู่ในวัยเดียวกันของอาณาจักรพนาคารามขาดลอยเป็นแน่ กระทั่งเมื่อต้วนหลิงเทียนไปถึงจักรวรรดิศิลาทิมิน การที่เขาจะเปล่งประกายเผยความสามารถเลิศล้ำจนเป็นที่พึงตาต้องใจก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้อะไรและคงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ที่จะมีโอกาสดีๆเข้าหาต้วนหลิงเทียน ดังนั้นแล้วถึงแม้ว่าต้วนหลิงเทียนจะพลาดการเข้าร่วมประลองแข่งขันสิบราชวงศ์ไปก็ตามแต่สุดท้ายต้วนหลิงเทียนย่อมสามารถเก็บเกี่ยวผลประโยชน์และรางวัลมากมายจากอาณาจักรพนาคารามจักรวรรดิศิลาทิมินกระทั่งอาจจะได้รับวาสนาอะไรจากขุมกำลังในราชวงศ์ต้าฮั่น ตัวมันย่อมไม่หวังให้ต้วนหลิงเทียนพลาดโอกาสที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านี้ ข้าเข้าใจแล้วท่านลุงนี่ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับคำก่อนที่จะกล่าวคำอำลานี่เหวียและนี่เฟินเดินทางออกจากจวนเจ้าพระยา การประลองแข่งชันสิบราชวงศ์ในอีกห้าปีหลังจากนี้งั้นหรือ น่าสนใจไม่เบาแหกต้วนหลิงเทียนประสานมือยืดแขนออกไปจนกระดูกอลั่นดังกรอบแกรบ มุมปากเริ่มยกตัวเผยรอยยิ้มออกมา ในเวลาเดียวกันนั้นเองต้วนหลิงเทียนก็สะบัดมือเบาๆก่อนที่จะปรากฏกระบี่หยกเล่มหนึ่งผุดจากอากาศว่างเปล่าเข้าสู่มือของเขา กระบี่หยกเล่มนี้ต้วนหลิงเทียนสูดลมหายใจเข้า ก่อนที่จะมองกระบี่หยก เขายังจำได้ว่าได้กระบี่หยกเล่มนี้มาจากป่าหมอกมรณะที่อยู่ใกล้ๆกับเมืองออโรรา นอกจากนี้ยังจดจำได้ว่าเป็นของที่เขาได้รับจากร่างไร้วิญญาณของนายน้อยนิกายไร้สิ้นสุดอันเป็นนิกายที่ชงเฉวียนเคยเป็นอดีตผู้พิทักษ์นิกาย กล่าวได้ว่าสาเหตุที่นิกายไร้สิ้นสุดถูกนิกายอสูรทมิฬทำลายล้างนั้นทั้งหมดก็เป็นเพราะครอบครองกระบี่หยกเล่มนี้ จากที่นายน้อยนิกายไร้สิ้นสุดกล่าวไว้ในหยกบันทึกเสียงกระบี่หยกนี่นับเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดขุมทรัพย์ของราชันกระบี่ศินราชันกระบี่ผู้ฝึกฝนศาสตร์แห่งวิถีกระบี่จนแตกฉานจนกลายเป็นราชันกระบี่อันลือชื่อสมบัติและขุมทรัพย์ที่ถูกทิ้งไว้ของตัวตนระดับนี้ย่อมมีของดีอยู่ไม่น้อยเป็นแน่ อืมบางทีหากเจ้าเสี่ยยัวจินมันตัดผ่านไปยังระดับอย่างรู้ธรรมชาติแล้วข้าน่าจะลองตามหาผู้ที่มีกระบี่หยกคนอื่นๆแล้วนัดแนะกันไปเปิดขุมทรัพย์ของราชันกระบี่นี่ดูต้วนหลิงเทียนครุ่นคิดวางแผนในใจก่อนที่จะเร่งเร้าพลังงานต้นกำเนิดลงสู่กระบี่หยก เขายังจดจำคำเตือนของนายน้อยนิกายไร้สิ้นสุดได้ดีว่าให้เขาตัดผ่านไปยังระดับอย่างรู้ธรรมชาติเสียก่อนค่อยเปิดขุมทรัพย์ราชันกระบี่นี้ ต้วนหลิงเทียนเองก็พอที่จะเข้าใจว่าทำไมนายน้อยนิกายไร้สิ้นสุดคนนั้นถึงได้กล่าวบอกต่อเขาเช่นนี้ นั่นเพราะหากมีระดับบ่มเพาะต่ำต้อยเกินไปย่อมไม่อาจรักษากระบี่หยกเล่มนี้เอาไว้ได้ กระบี่หยกนี้เห็นได้ชัดว่ามีอาคมส่งผ่านเสียงจารึกเอาไว้ข้าละสงสัยจริงๆว่ากระบี่หยกอีกทั้งแปดเล่มที่เหลือมีคนครอบครองแล้วหรือยัง ต้วนหลิงเทียนเองก็ยังคงจดจำคำที่นายน้อยนิกายไร้สิ้นสุดบันทึกเอาไว้ในหยกบันทึกเสียงที่เขาได้ยินในวันนั้นได้อย่างชัดเจน กระบี่หยกนี้มีทั้งหมดเก้า เล่ม ยามเมื่อกระบี่หยกทั้งเก้าได้รวมตัวกันอีกครั้งกุญแจพลันปรากฏหนทางสู่ขุมทรัพย์ราชันกระบี่จักเปิดออก ส่วนอาคมส่งเสียงระยะไกลที่จารึกเอาไว้บนกระบี่หยกนี้แค่ดูต้วนหลิงเทียนก็รู้ว่ามันเป็นอาคมส่งเสียงระยะไกลที่มีระดับสูงกระทั่งตัวต้วนหลิงเทียนยังไม่อาจจารึกมันได้ด้วยพลังวิญญาณเพียงเท่านี้ ระดับของอาคมส่งเสียงระยะไกลนี้คงมีแต่ผู้จารึกอาคมที่พลังวิญญาณที่อยู่ในเขตแดนผันแปรธรรมชาติหรือก้าวข้ามขึ้นไปแล้วเท่านั้นถึงจะจารึกได้ยิ่งผู้จารึกมีพลังวิญญาณสูงล้ำแข็งแกร่งมากเท่าไหร่ระยะทางงอที่สามารถส่งข้อความเสียงถึงผู้อื่นได้ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นต้วนหลิงเทียนคิดในใจครู่หนึ่งก่อนที่จะถ่ายเทพลังงานต้นกำเนิดลงไปในอาคมเพื่อเปิดใช้อาคมส่งเสียงทางไกลนี้ อีกทั้งอาคมส่งเสียงทางไกลนี้ยังนับว่าแตกต่างจากอาคมจารึกธรรมดาทั่วไปเพราะมันไม่ใช่อาคมจารึกที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียว ฮันโอ เอออะ แฮมแฮมข้ากำลังเปิดใช้งานส่งเสียงระยะไกลอยู่มีใครได้ยินข้าไหมข้าสงสัยว่าตอนนี้กระบี่หยกทั้งเก้ามีผู้ถือครองครบแล้วหรือไม่เฮ้มีใครได้ยินข้าไหม ทันใดนั้นเองเมื่อต้นหลิงเทียนกล่าวจบคำเสียงหัวเราะพลันดังสนั่นขึ้นมาจากกระบี่หยกฮ่าฮ่า ในที่สุดกระบี่หยกเล่มที่เก้าก็มีผู้ถือครองเสียทีเฮ่สหายโชคของเจ้านับว่ามิเลวนักข้าได้ยินมาว่ากระบี่หยกเล่มที่เก้าได้ตกไปอยู่ในการครอบครองของนิกายไร้สิ้นสุดของอาณาจักรพนาคาราม แต่ทว่าหลังจากได้รับไปไม่นานก็ดูเหมือนนิกายไร้สิ้นสุดจากทูนากินากิยาที่เรียกว่าอสูรทมิฬทำลายล้างจนพินาศสิ้นข้าหลักคิดว่าสูญหายไปแล้วเสียอีก ในเมื่อสหายท่านนี้สามารถครอบครองกระบี่หยกชิ้นนั้นได้ดูเหมือนว่าเจ้าเองก็มิใช่ธรรมดาใช่หรือไม่สหายเจ้าเองก็เป็นคนของอาณาจักรพนาคารามใช่หรือไม่เสียงที่ว่าดังขึ้นมาพร้อมกล่าวถามแน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ดีว่าเสียงนี้กำลังกล่าวกับตัวเขา เป็นเจ้าของกระบี่หยกคนอื่นๆแน่นอน หืมเจ้ากล่าวถามข้าแบบนี้ หรือว่าเจ้าไม่ได้อยู่ในอาณาจักรพนาคารามเช่นนั้นหรือต้วนหลิงเทียนรู้สึกสงสัยและประหลาดใจเล็กน้อย มิใช่ข้ามิใช่คนของอาณาจักรพนาคาราม ข้ามาจากจักรวรรดิศิลาทิมิน สหายท่านนี้พวกเรามาทำการนัดแนะวันเวลาติดต่อสหายคนอื่นๆอีกเจ็ดคนที่เหลือเพื่อมาเปิดขุมทรัพย์ราชันกระบี่ด้วยกันดีหรือไม่ น้ำเสียงที่ดังขึ้นคราวนี้แฝงไว้ด้วยความตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด ต้องขออภัยด้วยแต่เกรงว่าข้ายังไม่คิดจะนัดหมายไปเปิดขุมทรัพย์ของราชันกระบี่นั่นกับพวกเจ้าในตอนนี้ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกไปอย่างไม่แยแสอะไร เสียงของต้วนหลิงเทียนถูกอาคมส่งเสียงทางไกลส่งผ่านไปยังกระบี่หยกเล่มอื่นๆอย่างพร้อมเพรียง ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนก็พบว่าเจ้าของกระบี่หยกเล่มอื่นๆอีกแปดเล่มที่เหลือก็เริ่มตอบสนองกันครบถ้วนแล้ว และหลังจากไถ่ถามอยู่สักพักหนึ่งต้วนหลิงเทียนก็พบว่าส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ถือครองกระบี่หยกคนอื่นไม่ได้อยู่ในอาณาจักรพนาคารามด้วยซ้ำเหตุใดจึงไม่เล่าตอนนี้เองเสียงพลันดังขึ้นมาจากกระบี่หยกอีกครั้งน้ำเสียงนี้ฟังดูแล้วผู้กล่าวคงไม่ค่อยจะพอใจสักเท่าไหร่ ทั้งยังเต็มไปด้วยความสงสัยไม่น้อย ข้าขอถามได้หรือไม่ระดับบ่มเพาะพวกเจ้าทั้งแปดเป็นเช่นไรต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมา ตอนนี้เองเสียงจากกระบี่หยกก็เงียบไปอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่สักพักจะดังขึ้นอีกครั้ง สหายดูเหมือนเจ้าจะไม่ค่อยมั่นใจในระดับบ่มเพาะของเจ้าสักเท่าไรใช่หรือไม่ อันที่จริงแล้วระดับบ่มเพาะของพวกเราทั้งแปดก็มิได้นับว่ามากมายอะไร นอกจากเจ้าแล้วก็คนจากอาณาจักรพนาคารามอีกสามคน ผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาพวกเรา ก็มีระดับบ่มเพาะเพียงหยั่งรู้ธรรมชาติขั้นที่หกเท่านั้น ส่วนอ่อนแอที่สุดก็อยู่แค่ระดับหยั่งรู้ธรรมชาติขั้นที่สี่ ระดับหยั่งรู้ธรรมชาติขั้นที่สี่ ระดับหยั่งรู้ธรรมชาติขั้นที่หก ม่านตาของต้วนหลิงเทียนอดไม่ได้ที่จะหดแคบลงในฉับพลัน ดูเหมือนว่าตอนนี้อีกแปดคนที่เหลือจะมีความแข็งแกร่งเหนือล้ำยิ่งกว่าเขาและเสี่ยวจินไปไกลโข น้องชายหากเจ้ากังวลว่าพวกเราจะใช้กำลังบีบบังคับแย่งชิงกระบี่หยกจากเจ้าหล่ะก็ เอาเช่นนี้ดีหรือไม่เจ้าก็นำกระบี่หยกไปซ่อนไว้ในที่ที่มิมีผู้ใดล่วงรู้เสียก่อนแล้วค่อยเดินทางมาพบหน้าพวกเรา พวกเรายินดีกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าว่าจักมิแย่งชิงกระบี่หยกของเจ้าหรือกระทำการใดที่เป็นอันตรายต่อเจ้าตอนนี้เองก็มีเสียงดังขึ้นจากกระบี่หยกอีกครั้งทั้งน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยความกังวลไม่น้อยท่าทางพวกมันคงไม่หวังอะไรมากไปกว่าการให้ต้วนหลิงเทียนปรากฏตัวแล้วไปเปิดขุมทรัพย์ราชันกระบี่กับพวกมัน สาบานต่อทันสวรรค์เก้าเก้าเช่นนั้นหรืออืมว่าไปแล้วทางเลือกนี้ก็นับว่าไม่เลว ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบ เช่นนั้นน้องชายใช่เจ้าเสียงที่กล่าวตอบมาครานี้ดังขึ้นพร้อมสั่นไหวไปเล็กน้อยคล้ายตื่นเต้นและคาดหวังในคำตอบต้วนหลิงเทียน ขออภัยแต่ข้าคงต้องบอกว่าไม่อยู่ดี ถึงแม้พวกเจ้าจะไม่ทำอันตรายอะไรข้าก็จริง แต่เกรงว่าหากข้าเข้าไปยังขุมทรัพย์ราชันกระบี่ด้วยระดับบ่มเพาะของข้าตอนนี้แล้วล่ะก็ ข้าคงไม่อาจแย่งชิงสมบัติอะไรกับพวกเจ้าได้ นอกจากนี้ยังจะมีใครรู้บ้างเล่า ว่าในขุมทรัพย์นั่นยังมีอันตรายใดอยู่บ้าง เช่นนั้นแล้วก่อนที่ตัวข้าจะตัดผ่านไปยังระดับหยั่งรู้ธรรมชาติข้าคงไม่คิดจะไปพบพวกเจ้าแล้วเดินทางไปเปิดขุมทรัพย์ราชันกระบี่อะไรทั้งสิ้นเอาละแล้วข้าจะติดต่อพวกเจ้าไปอีกครั้งหลังจากที่ข้าบรรลุหยั่งรู้ธรรมชาติแล้ว น้ำเสียงต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมาเสียงดังฟังชัดเด็ดขาดไม่คิดต่อความยาวสาวความยืดอะไร ทั้งหลังจากที่เขากล่าวจบคำแล้วเขาก็ไม่คิดที่จะรอฟังคำตอบกลับจากทั้งแปดคนแต่อย่างไรเขาถอนพลังงานต้นกำเนิดที่เปิดใช้งานอาคมส่งเสียงทางไกลและตัดขาดการติดต่อไปในทันใด ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ขุมทรัพย์ราชันกระบี่นี้ นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของข้า ข้าหวังว่าจะสามารถเข้าไปยังขุมทรัพย์ราชันกระบี่และรับสมบัติของราชันกระบี่นั่นได้ ก่อนที่การประลองแข่งขันสิบราชวงศ์จะเริ่มต้นขึ้นเพื่อที่ข้าจะได้เข้ารอบกระทั่งแข็งแกร่งพอที่จะไปยังดินแดนรอบนอก ดินแดนรอบนอก ตอนนี้คู่มั่นทั้งสองของเขาก็อยู่ที่นั่นแล้ว ดินแดนรอบนอกนับว่าเป็นเวทีที่แท้จริงของเหล่าผู้ฝึกยุทธทวีปเมคาล่องผู้เชี่ยวชาญนับว่าเกลื่อนกลาดเสียยิ่งกว่าเมฆบนฟ้าและเป็นสถานที่สถานที่ทำให้ผู้คนล้วนเลือดเดือดพล่านนัก ต้วนหลิงเทียนเองก็คาดหวังไว้อย่างมาก หลังจากที่กลับมาถึงบ้านพร้อมกับเจ้าหนูสีทองตัวน้อยเขาก็ไปหาพ่อกับแม่ของเขาท่านแม่ ท่านพ่อข้าคิดว่าข้าจะไปจากอาณาจักรพาล่องและกลับไปยังอาณาจักรพนาคารามในอีกไม่กี่วันนี้ เมื่อได้ยินว่าต้วนหลิงเทียนคิดจากไปไม่ว่าจะเป็นต้วนหรูเฟิงหรือลี่หลัวก็ไม่คิดจะแปลกใจอะไร เพราะจะอย่างไรต้วนหลิงเทียนก็เข้าร่วมนิกายในอาณาจักรพนาคารามไปแล้ว ตอนนี้เขาก็แค่กลับมาเยี่ยมเยียนคนที่เขารักเท่านั้นสักวันก็ต้องกลับไป ลูกเทียน เจ้าก็อย่าได้ลืมเสียเล่า พาเคอเอ๋อและลี่เฟยมาหาแม่บ้างหากพวกเจ้ามีเวลาว่างลี่หลัวกล่าวต่อต้วนหลิงเทียน ได้เลยท่านแม่ถ้าว่างแล้วข้าจะพามาหาท่านแม่ทันทีเลยต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับ อ๋อนอกจากนี้ลูกก็อย่าได้ลืมไปล่ำลาหลันกับเหยาด้วยเล่าลี่หลัวกล่าวเพิ่มเติมออกมา ย่อมได้ต้วนหลิงเทียนกล่าวรับคำ วันต่อมาต้วนหลิงเทียนก็ไปหาเซี่ยวหลันและปี้เหยาเพื่อล่ำลา แน่นอนว่าในใจของสตรีทั้งสองนั้นพวกนางย่อมไม่ยินดีที่ต้วนหลิงเทียนจะจากไป แต่พวกนางก็รู้ดีแก่ใจว่าไม่ช้าก็เร็ว อย่างไรสักวันต้วนหลิงเทียนก็ต้องจากไปอยู่ดี พวกนางไม่อาจเหนี่ยวรั้งให้เขาอยู่ต่อได้ เทพธิดามีใจแต่ราชาไซไร้น้ำใจนัก หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็ไปหาเซี่ยวหยูและเซี่ยวฉินก่อนที่จะนำพาทั้งสองหาอะไรกินกันสามคนแล้วก็ล่ำลาจากกันไป นอกจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็ยังแวะไปยังสถาบันบ่มเพาะขุนพลกระทั่งยังแวะไปที่ตระกูลต้วนเพื่อล่ำลาคนที่เขารู้จักทั้งหมด ต่อมาต้วนหลิงเทียนก็แวะไปยังจวนเจ้าพระยาเพื่อไปพบเจ้าพระยานี่เหวียก่อนที่ทั้งคู่จะพากันเข้าวังหลวงไปหาองค์ราชาแห่งอาณาจักรพาล่อง เพื่อไปรับเอกสารแนะนำตัวอันเป็นหลักฐานยืนยันตัวตน ที่ต้วนหลิงเทียนจะต้องใช้ยื่นให้กับทางอาณาจักรพนาคาราม เอกสารแนะนำตัวนี้ย่อมทำให้ต้วนหลิงเทียนเข้าสถานศึกษาหงส์มังกรผงาดได้อย่างไร้ปัญหาใดๆสถานศึกษาหงส์มังกรผงาดตั้งแต่วันก่อนที่ต้วนหลิงเทียนได้ยินจากนี่เหวียเขาก็สงสัยอยู่นานแล้วว่าที่แท้สถานศึกษาที่ว่านี่มันเป็นอย่างไรกันแน่ เพราะตอนที่เขาอยู่ในนิกายกระบี่เจ็ดดาวเขาไม่ยักเคยได้ยินเรื่องราวของสถานศึกษาหงส์มังกรผงาดอะไรนี่เลย ฟาบาทว่าแต่สถานศึกษาหงส์มังกรผงาดนี่ มันเป็นเช่นไรหรือ ข้าเองก็อยู่ที่พนักรามตั้งนาน แต่ข้ากลับไม่เคยได้ยินผู้ใดกล่าวถึงมันเลยต้วนหลิงเทียนมองไปยังราชาก่อนที่จะกล่าวถามออกมาด้วยความสนใจ ราชากล่าวตอบพร้อมยิ้มบางๆแน่นอนว่าเจ้าย่อมไม่รู้จักสถานศึกษาหงส์การผงาดนั้นเป็นสถานศึกษาที่ทางเมืองหลวงของอาณาจักรพนักราม เพิ่งจะก่อตั้งขึ้นมาเป็นกรณีพิเศษทั้งยังเริ่มก่อตั้งหลังจากที่เจ้ากลับมายังนภาล่องเราแล้ว นี่เพื่อคัดเลือกบุคคลที่จะส่งไปคัดตัวการประลองแข่งขันสิบราชวงศ์โดยเฉพาะก็ว่าได้ อัจฉริยะทั้งหลายจากอาณาจักรไตรอาณัติของอาณาจักรพนาคารามจะไปรวมตัวกันที่นั่นทั้งหมดไม่เพียงเท่านั้น ขอเพียงมีอายุต่ำกว่าสามสิบห้าปีไม่ว่าจะ เป็นศิษย์จากพรรคสำนักนิกายหรือตระกูลใดในอาณาจักรพนาคารามหากมีความสามารถพอและได้รับคำแนะนำล้วนสามารถเข้าร่วมกับสถานศึกษาหงส์มังกรผงาดนี้ได้ทั้งสิ้น และหลังจากนี้อีกสองปีอาณาจักรพนาคารามจะเริ่มทำการคัดเลือกอัจฉริยะที่โดดเด่นที่สุดห้าคนจากสถานศึกษาหงส์มังกรผงาด เพื่อนำพาอัจฉริยะทั้งห้ามุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงของจักรวรรดิศิลาทิมินและประลองกับเหล่าอัจฉริยะของอาณาจักรต่างๆใต้อาณัติของจักรวรรดิศิลาทมินราชากล่าวออกมารวดเดียวจบ พอได้ฟังต้วนหลิงเทียนเข้าใจได้ในทันที เช่นนั้นก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเขาถึงไม่เคยได้ยินชื่อเสียงเรียงนามของสถานศึกษาหงส์มังกรผงาดอะไรนี่มาก่อน ที่แท้มันเพิ่งถูกจัดตั้งขึ้นมาไม่ทันไร เพื่อคัดตัวเหล่าอัจฉริยะที่จะเข้าร่วมการประลองแข่งขันสิบราชวงศ์นี่เอง ผู้บัญชาการต้วนด้วยความสามารถและพรสวรรค์ในเชิงยุทธของเจ้า นับว่าเจ้าเป็นความหวังของนภาล่องเรา อาณาจักรนภาล่องของเราจะสามารถได้รับการยกเว้นภาษีสิบปีจากอาณาจักรพนาคารามหรือไม่ล้วนต้องอาศัยเจ้าแล้วราชาหันมามองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาคาดหวัง ไม่ต้องห่วงฝ่าบาท ข้าจะพยายามทำสุดความสามารถต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับคำเบาๆเรื่องนี้ต้วนหลิงเทียนไม่คิดปฏิเสธเพราะไม่ว่าจะยังไงอาณาจักรนภาล่องแห่งนี้ก็เป็นดั่งมาตุภูมิของเขา แน่นอนว่าตัวเขาย่อมต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้อาณาจักรนภาล่องได้รับผลประโยชน์อยู่แล้ว หลังจากที่ได้เอกสารแนะนำตัวจากราชาแล้วต้วนหลิงเทียนกลบ่าวคำก็อำลาราชาพร้อมทั้งหันไปกล่าวคำล่ำลากับนี่เวียลุงนี่ข้าคงต้องฝากท่านไปลาพี่ใหญ่นี่แล้วข้าคงกลับบ้านไปเก็บของแล้วเริ่มออกเดินทางทันที เอาล่ะ เทียนน้อยเจ้าต้องระวังให้มากเข้าไว้นี่เหวี่ยพยักหน้ารับคำอย่างจริงจังพร้อมกล่าวตักเตือนเทียนน้อยด้วยพรสวรรค์ในเชิงยุทธของเจ้าย่อมไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่เจ้าจะโดดเด่นและเป็นตัวแทนยามอาณาจักรพนาครามคัดเลือกตัวแทนหลังจากนี้อีกสองปี กระทั่งเจ้ายังอาจแสดงความสามารถอันโดดเด่นที่จักรวรรดิศิลาทิมินและได้ไปต่อถึงเมืองหลวงของราชอาณาจักรต้านแต่เจ้าจงจำเอาไว้ให้ดีหากเจ้ามีมั่นใจหรือไม่ไหวแล้วจริงๆยามลงประลองเพื่อชิงสิทธิ์เข้าร่วมการประลองแข่งขันสิบราชวงศ์เจ้าต้องรีบยอมแพ้และเลิกราเสียแต่โดยเร็ว คนเราเกิดมามีเพียงชีวิตเดียวเท่านั้นหากตกตายไปแล้วแม้นสรรพสิ่งในโลกาล้วนมากมายก็เปรียบได้ดั่งความฝันอันเลือนรางคำกล่าวห่วงใยนี้ของนี่เวียดังออกมาจากหัวใจอย่างแท้จริง ลุงนี่ข้าเชื่อฟังท่านต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับในใจรู้สึกอุ่นร้อนขึ้นมาไม่น้อย หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็เดินทางกลับบ้านก่อนที่จะล่ำลามารดาและบิดารวมถึงชิ่งหรูก่อนที่จะเดินทางออกจากเมืองหลวงแห่งอาณาจักรพาล่อง ฟูม ต้วนหลิงเทียนที่นั่งอยู่บนหลังของเจ้าเสี่ยวจินที่ขยายตัวใหญ่ขึ้นนั้น กำลังพุ่งทะยานข้ามผ่านผืนฟ้าด้วยความเร็วสูง ฮิฮิพี่ใหญ่หลิงเทียนเจ้าพระยานี่เวียลุงของท่านบอกว่าหากท่านนั่งสัตว์อสูรวิญญาณแรกก่อตั้งถึงท่านจะรีบร้อนอย่างไรก็ต้องใช้เวลา เจ็ดถึงแปด เดือนเพื่อไปถึงเมืองหลวงของอาณาจักรพนาครามหึ่มลุงท่านช่างเป็นกบน้อยแหงนมองฟ้าจากก้นบ่อนักฮึฮึหากข้าพาท่านไปหลักก็อย่างช้าก็ใช้เวลาแค่เดือนเดียวเท่านั้น พวกเราก็ถึงเมืองหลวงอาณาจักรมังคารแล้วเสียงเจ้ยแจ้วของเด็กหญิงตัวน้อยดังขึ้นในหูต้วนหลิงเทียนในน้ำเสียงยังฟังดูแฝงความเย้ยหยันและหัวร่อย่อเอาไว้ด้วย แน่นอนว่าเสียงนี้ย่อมเป็นของเสี่ยวจินที่ส่งเสียงผ่านพลังงานต้นกำเนิดมา ต้วนหลิงเทียนมองไปยังเจ้าเสี่ยวจินก่อนที่จะกล่าวออกมาอย่างเพลียใจเสี่ยวจินดูเจ้าพูดเข้าสิเจ้าจะไปวัดรอยเท้ากับผู้อื่นเขาทำอะไร ตัวเจ้ามีระดับแรกสัมผัสธรรมชาติขั้นที่สามแล้วแท้ๆแต่เจ้ายังจะคุยทับสัตว์วิญญาณแรกก่อตั้งอยู่อีกหรือ พี่ใหญ่หลิงเทียนแล้วพวกเราจักตรงไปยังเมืองหลวงของอาณาจักรพนาคารามเลยหรือไม่หรือพวกเราจักค่อยๆไปเรื่อยดีเล่าเจ้าหนูขนทองรีบกล่าวถามเปลี่ยนเรื่องออกมา ในตาคู่หยกเริ่มกลอกไปมาเล็กน้อย แน่นอนว่าไม่ต้องรีบร้อนอะไรมากมาย ขอเพียงไปให้ถึงเมืองหลวงอาณาจักรพนาคารามและเข้าร่วมสถานศึกษาหงส์มังกรผงาดนั่นให้ทันภายในหนึ่งปีนี้ก็พอต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบออกมา เมื่อเสี่ยวจินได้ยินคำตอบของต้วนหลิงเทียนมันก็แลดูเริงร่าขึ้นมาทันทีก่อนที่จะเริ่มลดความเร็วลงเล็กน้อย หลังจากนั้นอีกสิบวันทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงเมืองวายุทมิน จี๊ดจี๊ดเจ้าเสี่ยวจินแลดูจะมีโทสะไม่น้อยเมื่อได้กลับมาเยือนเมืองวายุทมินอีกครั้ง ตอนนี้มันที่หดตัวและขึ้นนั่งอยู่บนไหล่ของต้วนหลิงเทียนแล้วอยู่ๆก็แยกเขี้ยวยิงฟันตะกุยกรงเล็บข่วนอากาศระรัวราวกับมันกำลังจินตนาการว่ากำลังถึงหน้าผู้ใดอยู่ก็ไม่ปาน ฮ่าฮ่าเสี่ยวจินเจ้าเล่นอะไรของเจ้ากัน จริงสิ ว่าแต่ข้ายังไม่ได้ถามเจ้าเลยว่าทำไมเจ้าถึงอยากมาโรงประมูลตระกูลหมากันเล่า ต้วนหลิงเทียนมองไปยังเจ้าเสี่ยวจินที่ฮึดฮัดก่อนที่จะกล่าวถามออกมาด้วยรอยยิ้ม เขาเองก็จำได้ว่าครานั้นที่ออกเดินทางจากอาณาจักรพาล่องและมาถึงเมืองวายุทมินแห่งนี้ เขาก็เจอเจ้าหนูตัวน้อยนี่เป็นครั้งแรกที่โรงประมูลของตระกูลหม่า ตอนนั้นเจ้าหนูน้อยนี่ก็เป็นเพียงสินค้าชิ้นหนึ่งในงานประมูลเท่านั้น เมื่อนึกย้อนหวนกลับไปมองเรื่องราวในวันวานต้วนหลิงเทียนก็พลันระบายลมหายใจออกมาคราหนึ่ง เป็นเพราะข้าอยากเจอตัวชั่วช้าระดับครึ่งก้าวธรรมชาติที่เป็นคนจับตัวข้ามาขายพี่ใหญ่หลิงเทียนข้าอยากแก้แค้น ข้าจะข่วนมันให้หน้าแหกตายไปเลยเสียงเจ้าเสี่ยวจินส่งตรงถึงหูต้วนหลิงเทียน ในน้ำเสียงยังแฝงความโกรธเกรี้ยวเอาไว้ไม่น้อย แล้วมันเป็นคนของตระกูลมาหรือไม่ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามออกมา ข้าเองก็ไม่รู้ แต่ข้าจำหน้ามันได้และข้ารู้ว่ามันเป็นคนของเมืองวายุทมินเจ้าหนูตัวน้อยส่งเสียงตอบกลับ เอาหลังงั้นเจ้าก็ค่อยๆหาตัวมันไป พวกเราก็พักที่เมืองนี้สักสองวันก็แล้วกันจะว่าไป ตอนนี้ข้าเองก็สมควรไปคิดบัญชีกับพวกตระกูลมาเสียหน่อยประกายเย็นชาเรืองวูบขึ้นมาในแววตาต้วนหลิงเทียน ตระกูลมา วันนั้นเขาเป็นคนเสนอราคาและประมูลเสี่ยวจินมาอย่างถูกต้องตามกฎของโรงประมูลตระกูลมา แต่ทว่ากลับมีหัวหน้ากลุ่มการค้าอวีหลันสาขาประจำเมืองวายุทมินอย่างเซี่ยกวงที่คิดไม่ซื่อหมายใช้กำลังแย่งชิงเสี่ยวจินไปจากเขา แน่นอนว่าการตบมือข้างเดียวย่อมไม่ดัง เป็นคนของตระกูลหมาที่กระทำการต่ำช้าละเมิดกฎเกณฑ์ของโรงประมูลแจ้งข้อมูลตัวเขาให้แก่เซี่ยกวงกระทั่งถึงกับเปิดเผยเส้นทางของเขานัดแนะให้อีกฝ่ายมาดักรอ แม้ในตอนนั้นเขาจะสสางเรื่องราวสังหารเซี่ยกวงนั่นเสียและไปเรียกค่าชดเชยจากตระกูลหมาที่กระทำการต่ำช้าจนสิ้นเรื่องสิ้นราวอะไรกันไปแล้ว แต่เห็นได้ชัดว่าสุดท้ายตระกูลหมาก็ยังไม่คิดเลิกรา